สวัสดีค่ะ ชื่อนิกนะคะ
ออยค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมาทำหน้าที่เป็นไกด์พาทุกคนนะคะ ไปทัวร์สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ
โดยสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมนะคะ นั่นก็คือ
สะพานแขวนที่ได้รับคำนิยามว่ายาวที่สุดในภาคอีสานค่ะ
อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ ชื่อของตะนะนั้นมาจากความเชื่อของชาวบ้าน เดิมมาจากคำว่ามรณะ เพราะบริเวณแก่งตะนะนี้มีกระแสน้ำไหลที่เชี่ยวและมีโขดหินอยู่ทั่วไป และยังมีถ้ำใต้น้ำอยู่หลายแห่ง ทำให้ชาวบ้านที่สัญจรทางน้ำหรือออกจับปลานี้ มักจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ชาวบ้านเลยเรียกแก่งนี้ว่าแก่งมรณะ แต่ต่อมาก็เพี้ยนเสียงกันไปจนเรียกว่าแก่งตะนะนั่นเอง ส่วนสัตว์ป่าที่พบในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะก็จะมีทั้งกวาง หมีหมา หมีคน อีเก้ง ฟาน หมูป่า กระต่ายป่า และสัตว์ปีกอีกจำนวน 46 ชนิด ที่นี่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย ในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวจะมีนักท่องเที่ยวมาชมบริเวณแม่น้ำมูล แม่น้ำโขง และน้ำตกต่างๆ สะพานแขวนแก่งตะนะ เป็นสะพานแขวนคนเดินที่ยาวที่สุดในภาคอีสาน ซึ่งมีความยาวเกือบ 300 เมตร เป็นทางเชื่อมระหว่างแก่งตะนะสองฝั่งกับดอนตะนะ ใช้สำหรับเดินข้ามแม่น้ำมูล เพื่อการท่องเที่ยวและศึกษาทางธรรมชาติ ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวทิวทัศน์ยามเย็น และชมพระอาทิตย์ตกดินที่ริมแม่น้ำมูลได้อย่างสวยงาม ลักษณะของสะพานนี้มีโครงสร้างสะพานเป็นเหล็กที่ยึดโยงเสาด้วยลวดสลิงขนาดใหญ่ พื้นปูไม้วางติดกัน ตัวสะพานมีความกว้าง 2 เมตร
ไกด์คะ
ค่ะ
สัตว์ในอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีกวาง มีฟาน มีหมา มีคนนะคะ แล้วก็สัตว์ปีกอีก 46 ชนิดค่ะ มีคำถามต่อไปไหมคะ
ไกด์คะสะพานแขวนนี่สร้างขึ้นมากี่ปีแล้วคะ
ก็สร้างตั้งแต่ปี 2535 นับจากตอนนี้ก็ 30 ปีแล้วค่ะ
แล้วสร้างมาเพื่ออะไรเหรอคะ
สร้างมาเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการพาไปเยี่ยมชมสถานที่แรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือ
วัดถ้ำเหวสินชัยค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้นะคะ ไปกันเลย
ค่ะ ในตอนนี้เราก็ถึงที่วัดถ้ำเหวสินชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะวัดถ้ำเหวสินชัยนะคะ สร้างขึ้นโดยหลวงปู่ล่าปักคุโนนะคะ ภายในวัดนะคะจะมีทางเดินไปยังถ้ำเล็กๆนะคะ หรือที่เรียกกันว่า
ถ้ำเหวสินชัย ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ รูปหล่อพระฤาษี พระแม่ธรณี และพระพุทธรูปอีกหลายองค์ ที่บริเวณเพิงถ้ำมีน้ำตกจากลำธารเล็กไหลผ่านลงมาเป็นม่านน้ำที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมีวิหารพระแก้วมรกตและพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ไกลจากสะพานแม่น้ำข้ามแม่น้ำมูล บริเวณถ้ำวัดเหวสินชัยนะคะ แต่ก่อนยังเป็นป่าเขา หลังจากหลวงปู่คำล่าได้เข้ามาจำพรรษาแล้ว ท่านได้ร่วมกับชาวบ้านดำเนินการพัฒนาวัด และสร้างเสนาสนะขึ้นเป็นที่อยู่อาศัย และเป็นที่ปฏิบัติธรรมสำหรับพุทธศาสนิกชน ข้อวัตรปฏิบัติของหลวงปู่คำล่า เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวอำเภอโขงเจียม และอำเภออื่นๆ ตลอดจนชาวลาวก็ให้ความศรัทธาเลื่อมใสท่านเหมือนกัน หลวงปู่คำล่าใช้เวลาในช่วงที่มีชีวิตอยู่อบรมสั่งสอนและเผยแผ่พระพุทธศาสนา จนกระทั่งได้มรณภาพลงด้วยโรคเบาหวาน
ไกด์คะ
คะ
แล้วจุดเด่นของวัดมีอะไรบ้างคะ
อ๋อภายในถ้ำวัดเหวสินชัยนะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยญาติค่ะ ค่ะและที่เด่นๆก็คือพระนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งพระนอนนะคะจะมีน้ำตกนะคะที่ไหลลงมาจากหน้าผาผ่านมาตรงหน้าบริเวณพระนอนค่ะ
ไกด์คะ แล้วคือจะมาเที่ยวฤดูไหนคะถึงจะสวยที่สุด
ฤดูที่สวยที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นฤดูฝนค่ะ ในช่วงที่มีน้ำนะคะ ก็จะมีน้ำตกไหลผ่านลงมานะคะ ตรงพระพุทธรูปตรงพระนอนนะคะทำให้เราได้แบบชมบรรยากาศและถ่ายรูปสวยๆกับน้ำตกได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในช่วงเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนตุลาคมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับทริปในวันนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้รับทั้งความสนุกแล้วก็ความรู้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
I'm sitting here wondering.